เฮ้ยเกมซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย กูฟาร์ม EX มากกว่า Swift นะเว้ยทำไมดวงกูไปลงกับ Swift อย่างเดียวเลยวะ EX ช่องหกกูยังยี่สิบสี่อยู่เลย เป็นเร็วที่สุดเนี่ย โอ้ยไม่เหลือจะเชื่อ โอเคครับ จากไลฟ์ที่ผ่านมาของผมเนี่ยครับ ผมได้ทำการสร้างห้องเรียน RTA ขึ้นมาใช่ไหมครับผมอ่ะซึ่งใน EP หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเบื้องต้นของการเริ่มเล่น RTA ถูกไหมครับ แล้วก็ใน EP สองเนี่ยหรือในวันเสาร์หน้าเนี่ยครับผมอ่ะเราจะมาต่อกันในว่าใน meta เนี่ยมีทีมอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ที่เราจะเจอกันบ่อยๆบ้างนะครับผมแล้วก็พูดถึงแนวคิดของทีมนี้แล้วก็พูดถึงการแก้ทางของทีมนี้นะครับ ซึ่งไงก็รอฟังในวันเสาร์นี้นะครับ อ่ะแต่ว่าก็มีอย่างหนึ่งที่ในขณะไลฟ์ผมก็ได้พูดขึ้นมา แล้วก็พูดถึงนะครับผมเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่เรียกว่า SWRT ถูกไหมครับอ่ะซึ่งโอเคครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยเวลาเอา ไอ ดี มาให้ผมดูนะครับแล้วเป็น ไอ ดี ที่ไม่ใช่ ไอ ดี เด็กมาก แล้วก็มีทีมฟาร์มกำลังหาทีม RTA แล้วก็พยายามดูว่าจะทำยังไงกับ ไอ ดี ต่อไปเนี่ยครับอ่ะก็ผมก็มักจะอธิบายด้วย Account Summary นั่นเองครับผม ในเว็บ SWRT นั่นเองครับผมเพื่อให้เห็นแนวทางว่าตอนตอนนี้ในภาพรวม ไอ ดี ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมอ่ะซึ่งเครื่องมือนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็แล้วก็ด้วยตัวแล้วก็ด้วยตัวเว็บนี้เนี่ยเขา analysis ตัวเลขต่างๆมาแล้ว แล้วก็มีตัวเปรียบเทียบที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมดังนั้นแล้วก็เป็นก็เลยเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ครับผมแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยพอได้เห็นตัว account summary นะครับก็ค่อนข้างที่จะสงสัยว่าเราสามารถไปดูนี้ได้ยังไง เราจะ run summary ได้ยังไง แล้วพอผมบอกว่าไปดึง JSON file ออกมา มาด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งถ้าคุณใช้ iOS ก็ไปดึงด้วยวิธีที่ support iOS แล้วก็หรือถ้าคุณใช้ Windows คุณก็ไปดึงผ่าน Steam หรือว่าคุณใช้อะไรอย่างอื่นนะครับ มันก็จะมีวิธีการดึง JSON file ออกมา ซึ่งซึ่งพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคำถามต่อไปก็คงจะเป็น JSON file คืออะไรใช่ไหมครับ แล้วมันมีหน้าที่อะไรสำหรับคนที่ไม่ได้เขียนโค้ดหรือว่าแบบไม่ได้ติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์มากนักนะครับ ก็เป็น game player ธรรมดาเนี่ยครับ เราก็คงจะไม่คุ้นเคยกับตัวนี้ใช่ไหมครับผมอ่ะดังนั้นแล้วก่อนที่เราจะใช้เครื่องมือให้ถูกต้องแล้วก็ใช้เครื่องมือให้ได้เนี่ยครับ เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าทำไม solution นี้เนี่ยครับถึงเป็น solution ที่ง่ายที่สุดแล้วก็คนใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับผมอ่ะโดยที่เราจะมาเริ่มทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า JSON File กันก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคำถามแรกในคลิปวิดีโอนี้ก็คือ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าเกมออนไลน์สมัยนี้เนี่ยเขาเซฟเกมกันด้วยวิธีอะไรนะครับอ่ะเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยเรามี auto save กันหมดเลยถูกไหมครับ แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปกดเซฟเองด้วยอ่ะแค่เราเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะทำการเซฟข้อมูลในเกมเราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไป ตั้งค่าหรือว่าไม่ต้องไปทำการกดบันทึกอะไรให้เสียเวลาใช่ไหมครับ โดยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในยุคสมัยนี้นะครับ นั่นก็คือเราจะเก็บข้อมูลทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นภายใน ไอ ดี ของเรานะครับไปไว้ใน Database บนเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับผมอ่ะดังนั้นเมื่อเซิร์ฟเวอร์กับฝั่งเกมแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นฝั่ง Client มันจะส่งข้อมูลกันผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วมันก็จะมี เอ พี ไอ บางอย่าง หรือว่ามีโซลูชันบางอย่างที่จะสามารถ ping ข้อมูลได้โดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ แล้วมันก็ทำการบันทึกข้อมูลไปได้เรื่อยๆ อ่ะ มันก็จะเกิดโครงสร้างนี้เกิดขึ้นครับผม ซึ่งก็จะเป็นโครงสร้างที่อยู่ในเว็บแอปพลิเคชันในปัจจุบันนั่นเอง มันอาจจะฟังดูเข้าใจยากครับ แต่ว่ามันเข้าใจได้ครับผม อ่ะ ดังแต่ว่าด้วยคอนเซปต์ง่ายๆนะครับ ก็ขอแค่คิดแค่ว่ามันรับส่งข้อมูลกัน แล้วก็ฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีการประมวลผลข้อมูล มีการเก็บข้อมูล แล้วก็ฝั่ง Client เนี่ยมีการแสดงผลข้อมูล มีการเรียกใช้ข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะคุยกัน สอง ฝั่งนี้ครับผม ซึ่งจะแตกต่างจากเกมคอนโซลสมัยก่อนที่เราจะเก็บข้อมูลทุกอย่างนะครับภายใน ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลข้อมูลทุกอย่างภายในเกม การบันทึกข้อมูลนะครับ การแสดงผลทุกอย่างจะเก็บไว้ในตลับเกมหรือว่าในเกมของเราเลยนะครับ แล้วก็ด้วยโครงสร้างเนี่ยครับ มันทำให้การประมวลผลหรือฝั่งสมองนะครับ กับฝั่งหน้าตาที่เอาไว้แสดงผลนะครับ แยกออกจากกันใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วเวลาฝั่ง Client เนี่ยต้องการที่จะแสดงผลข้อมูลบนหน้าเกมของเรานะครับ มันก็ต้องไปทำการติดต่อเซิร์ฟเวอร์เพื่อขอข้อมูลที่ต้องการที่จะแสดงผลออกมา แล้วฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เก็บข้อมูลนั้นหรือว่ามีการประมวลผลไว้เนี่ยครับ ก็จะทำการส่งข้อมูลมาหาฝั่ง Client นั่นเองครับผมอ่ะโดยมาแสดงผลหรือว่าข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้วเนี่ยครับ มันก็คือค่าของตัวแปรนั่นเองครับผมอ่ะที่เราจะนำมาแสดงผลนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วไฟล์ที่เอาไว้รับส่งค่าของตัวแปรแล้วก็ตัวแปรเนี่ยครับอ่ะระหว่างเซิร์ฟเวอร์กับ Client นะครับ ก็คือไฟล์ที่เรียกว่าไฟล์ .json นั่นเองครับผมอ่ะนี่ก็คือเหตุผลการมีอยู่ของไฟล์ .json นั่นเองครับผม ซึ่ง Json File เนี่ย หรือชื่อเต็มๆของมันก็คือ JavaScript Object Notation นะครับอ่ะซึ่งไฟล์ .json นะครับที่มันถูกใช้แล้วก็นิยมกันอย่างแพร่หลายนะครับผมนั่นก็เพราะว่ามันสามารถเก็บข้อมูลได้หลาย ๆ type นั่นเองครับผมไม่ว่าจะเป็นค่า string เอยค่าตัวเลขต่างๆ เอยไม่ว่าจะเป็น integer หรือว่า float นะครับผมแล้วก็สามารถเก็บได้ทั้ง object array แล้วก็ boolean เลยนะครับ ดังนั้นแล้วเมื่อมันเก็บค่าได้หลาย ๆ ค่าเนี่ยครับ มันก็เลยสามารถส่งข้อมูลได้หลากหลาย แล้วก็มี variety ของข้อมูลมากกว่านั่นเองครับผม โดยมันก็จะสรุปเป็นแผนภาพง่าย ๆ ดังแผนภาพนี้เลยนะครับอ่ะแล้วเมื่อเรารู้คอนเซปต์แล้วเนี่ยครับ เราก็ไปดูของจริงกันดีกว่าครับว่ามันมีหลักการทำงานยังไง โอเคครับ เมื่อเราเข้าใจโครงสร้างแล้วก็เข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆของมันแล้วเนี่ยครับ เรามายกตัวอย่างเพื่อเห็นภาพมากขึ้นกันดีกว่าครับว่า มันมีอยู่เพื่ออะไรนะครับผมจากสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ โดยเราจะสมมุติโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาครับผมเป็นโปรแกรมที่บันทึกเวลานะครับผมเมื่อเรารันโค้ดนี้นะครับเก็บไว้ในตัวแปร log underscore in นะครับแล้วแล้วก็สร้างตัวแปร name ขึ้นมาครับผมเพื่อบันทึกชื่อของเรานะครับอ่าผมในที่นี้ผมขอเก็บไว้ที่ชื่อ Thato เลยนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยครับเราจะทำการแสดงผลข้อมูลบนหน้าเว็บหรือว่าหน้าแอปพลิเคชันของเราถูกไหมครับเราก็เลยจะบันทึกค่า ตัวแปรของเราเนี่ยครับไปใน JSON file นั่นเองครับผมอ่าในไฟล์ data dot json นะครับอ่าแล้วมันก็ทำการสร้างไฟล์ data dot json ขึ้นมาครับผมเพื่อเก็บตัวแปรแล้วก็ค่าของตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อตะกี้นี้ถูกไหมครับ จากนั้นเราสร้างไฟล์ที่จะนำไปแสดงผลครับผมอ่ะโดยเป็นไฟล์ .html นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปความเข้าใจมันมากก็ได้ครับผม ดูแค่ว่ามันเป็นโครงสร้างที่เอาไว้แสดงผลก็พอนะครับ จากนั้นเราก็รันสคริปต์ขึ้นมาครับผมอ่ะเป็นสคริปต์ในภาษา JavaScript นะครับ เพื่อให้มันไปค้นหาข้อมูลในไฟล์ .json นะครับ แล้วก็แล้วก็ให้มันแสดงผลค่าของตัวแปรนะครับผมบน div class นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องไปทำความเข้าใจมันมากก็ได้ครับ รู้แค่ว่ามันเอามาแสดงผลก็พอนะครับ และเมื่อเราทำการกดแสดงผลข้อมูลนะครับผมอ่ามันก็จะทำการแสดงผลค่าของข้อมูล ค่าของตัวแปรบนหน้าเว็บของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าของตัวแปร name แล้วก็ค่าของตัวแปร log underscore in นั่นเองครับอ่ะซึ่งอยากให้สังเกตว่าไฟล์ที่เอาไว้คุยกันระหว่างฝั่ง Python กับฝั่ง JavaScript นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ที่เก็บตัวแปรของเราใช่ไหมครับ นั่นก็คือเป็นไฟล์ .json นั่นเองครับผม นี่ก็คือตัวอย่างง่ายๆของการใช้ JSON ไฟล์นะครับผมอ่าซึ่งมันจะนำมาแก้ไขข้อจำกัดในการคุยกันระหว่าง สอง โปรแกรมที่มี syntax ไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าแต่ว่ามันสามารถค้นหาตัวแปร ค้นหาค่าของตัวแปรได้เหมือนกันนั่นเองครับผมอ่านี่ก็คือการมีอยู่ของ JSON File นั่นเองครับ เมื่อเราเห็นตัวอย่างกันไปแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเราไปดูของจริงกันดีกว่าครับว่าเจ้าเกมที่เรารักเนี่ยมันรับส่งข้อมูลอะไรบ้างนะครับผมระหว่างเซิร์ฟเวอร์กับฝั่งเกมแอปพลิเคชันของเรานะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นจำนวนตัวแปรแล้วก็ค่าของตัวแปรนะครับผมอ่ะที่เป็นข้อมูลภายใน ไอ ดี ของผมนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ชื่อเวลาล็อกอินภาษาที่ใช้ รวมไปถึง Monster stat ของ Monster เอ่ย rune นะครับผมอะไรต่างๆ นานาที่อยู่ภายใน ไอ ดี ของเรานะครับผมมันจะถูกส่งมาจากเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเมื่อเราร้องขอหรือส่ง Request จากฝั่ง Client เนี่ยครับไปหาเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับผมหรือพูดให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้ก็คือ เมื่อตอนเราล็อกอินนะครับก็คือจังหวะส่ง Request นั่นเองครับผมอ่ะที่ไปเรียกขอข้อมูลเพื่อจะนำมาแสดงผลจากฝั่งเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับผมเซิร์ฟเวอร์ก็จะส่งตัวแปรต่างๆ ค่าของตัวแปรต่างๆมาเนี่ยผ่าน JSON File นั่นเองครับผมและมันก็จะนำมาแสดงผลหน้าหน้าเกมที่เป็น ไอ ดี ที่เราร้องขอนั่นเองครับสำหรับ game player อย่างพวกเรานะครับผมก็รู้ไว้เท่านี้ก็พอแล้วครับ ส่วนที่เหลือก็ให้มันเป็นเรื่องปวดหัวของ Developer ไปนะครับโอเคครับ เมื่อเรารู้โครงสร้างการส่งข้อมูลแล้วเนี่ยครับ เรารู้ว่าเจ้าตัวเกมแอปพลิเคชันของเรานะครับ มันต้องทำการรับข้อมูลมาจากเซิร์ฟเวอร์สักช่องทางหนึ่งแล้วก็ส่งข้อมูลออกกลับไปเนี่ยสักช่องทางหนึ่งใช่ไหมครับ งั้นถ้าเราหาประตูนั้นเจอ เราก็จะสามารถ ขอดึงข้อมูลที่รับส่งกันไปนะครับ มาได้ถูกไหมครับผมอ่ะเพื่อจะนำมาวิเคราะห์หรือว่าหา hidden variable นะครับที่มองไม่เห็นนะครับผมเพื่อที่จะสามารถเข้าใจ ไอ ดี เรามากขึ้นนะครับ และเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับแน่นอนครับว่าเราไม่ใช่คนแรกที่มาถึงจุดนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เราไม่ใช่คนแรกที่เล่นเกมนี้ เราไม่ใช่คนแรกที่คิดเรื่องอะไรแบบนี้ออกถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วมันก็จะมีคนที่มาถึงจุดนี้ก่อนเราและ simplify หา solution ที่เหมาะสมกับเรามาแล้วนะครับผมมาก่อนเราอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็เลยจะไปใช้เครื่องมือตัวหนึ่งที่มีคนคิดมาให้เราแล้วนะครับผมก็คือเป็นตัว Summoners War Exporter นะครับผมที่จะเป็นการดักแล้วก็ดึงข้อมูล JSON File นะครับขณะที่เราล็อกอินเกมนะครับผ่าน Steam นั่นเองครับผมอ่าซึ่งผมใช้ตัวนี้ก็เพราะว่าผมไม่มี iOS แล้วก็ผมไม่ได้มีวิธีอื่นนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าใครมีวิธีอื่นก็ลองไป search หาใน YouTube ได้เลยนะครับผมอ่าแต่ว่าสำหรับคนที่ใช้ผ่าน Steam ก็ดูคลิปวิดีโอนี้ต่อไปได้นะครับ ซึ่งเราก็จะไปทำการดาวน์โหลดไฟล์ Setup นะครับจากใน GitHub นะครับผมที่อยู่ตรง description ของผมนะครับอ่ะจากนั้นเราก็ไปทำการโหลดที่เข้ากับ Windows นะครับที่เป็นไฟล์ .exe setup นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ install อะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา จากนั้นเราก็เปิด Steam Mode นะครับผม จากนั้นเราก็ start proxy ขึ้นมาครับผม แล้วก็ขออนุญาตอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม กดตรง install certificate ได้เลยนะครับผม แล้วก็ next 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 ได้เลยครับ อ่ะ แล้วจากนั้นตรง console log เนี่ยครับจะเป็นการ alert ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ start proxy หรือว่าทำการขออนุญาตนะครับผม โดยเจ้าตัว Summoners War Exporter นะครับก็จะมีปลั๊กอินมาจาก Swar Farm ด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ของผมมันบั๊กอยู่ครับ ดังนั้นแล้วก็ปล่อยผ่านไปได้ครับไม่ได้ใช้ จากนั้นเราก็ทำการเข้าเกมจาก Steam นะครับผมมาที่เป็น Summoners War นะครับจากนั้นเราก็ทำการล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยครับผมเมื่อเราทำการล็อกอินในขณะเปิด proxy ไว้อยู่นะครับอ่ะมันจะทำการเปิด gateway แล้วก็ทำการดึงข้อมูลใน ไอ ดี ของเราเนี่ยครับผมอ่ะมาอยู่ใน JSON File นะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาใน console log ของเรานะครับผมว่าเราได้บันทึก JSON File ใน ไอ ดี ของเรานะครับผมอยู่ในไฟล์ Summoners War Exporter File แล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นวิธีการดึง JSON File ผ่าน Steam นะครับ และแน่นอนครับว่าพอเราได้ JSON File มาแล้วเนี่ย มันก็ต้องอยากจะวิเคราะห์ข้อมูลใช่ไหมครับ วิเคราะห์ค่าของตัวแปรที่เรามองเห็นนะครับผม แต่หากคุณอ่านตัวแปรไม่รู้เรื่องนะครับผมว่าไอตัวแปรนี้เนี่ยมันคืออะไรวะ ถูกไหมครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบภาพให้เราเห็นถูกไหมครับ มันมีแต่เทคตัวอักษรหมดเลย เป็นชื่อของตัวแปรอย่างเดียวเลย แล้วก็มีแค่ค่าของตัวแปรนะครับผม เราก็ต้องทำการ analysis มันเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าไอ้เจ้านี่บ่งบอกอะไร efficiency เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย ดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่ามันต้องไปถึงจุดนั้นแน่ๆเนี่ยครับ และเราไม่ใช่คนแรกที่คิดถูกไหมครับ อ่ะ ดังนั้นแล้วมันก็ต้องมีคนที่ได้ JSON File มาก่อนเรา และทำการ analysis เนี่ยแทนเราไปแล้วนะครับผม แล้วก็นำมาสู่เครื่องมือตัวหนึ่งครับผม อ่ะที่เราพูดกันไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็ตั้งแต่เมื่อไลฟ์ครั้งที่แล้วนะครับผมนั่นก็คือเครื่องมือที่เรียกว่า SWRT นั่นเองครับ โดยจะเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน Account Summary ถูกไหมครับผม อ่ะ โดยมันจะทำการวิเคราะห์ JSON File เนี่ยครับแทนเราแล้วมันก็จะประมวลผลให้เราเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับผม เกิดเป็น Account Summary ของเรานะครับอ่ะซึ่งวิธีการก็ไปที่หน้าเว็บ SWRT นะครับผมจากนั้นก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ทำการเข้าไปที่ฟีเจอร์ของเขานะครับผมตรงที่มันเขียนว่า Account Summary นะครับผมจากนั้นมันจะมีปุ่มที่บอกว่าให้ import JSON file นะครับผมแล้วก็ import JSON file ที่เราได้มาเมื่อตะกี้นี้ครับไปนะครับผมแล้วก็รอมันส่ง request นิดนึง แล้วก็มันก็จะประมวลผลออกมานะครับผมเป็น overview นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ จากนั้นเราก็ทำการกด run summary ครับผมอ่าแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นไอคอนของ ไอ ดี นั้นนะครับ แล้วก็ทำการกดเข้าไปครับผม มันก็จะทำการบอกข้อมูลทุกอย่างนะครับผมอ่ะที่ได้มาจาก JSON file นะครับผมณวันที่เราดึงออกมานะครับผมอ่ะก็จะเป็น ไอ ดี ณขณะนั้นนะครับ ซึ่งเจ้าตัว account summary นะครับ มันก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็น summary นะครับผม มันก็จะบอกภาพรวมของเรานะครับ ว่าใน ไอ ดี ของเราเนี่ยมีภาพรวมเป็นยังไงนะครับผมอ่ะในส่วนของ rune ในส่วนของ artifact นะครับ ก็จะบ่งบอกมาเป็นสกอร์นะครับผม แล้วก็บ่งบอกว่าสกอร์ระดับนี้เนี่ยมันอยู่ที่ดาวอะไรเป็นส่วนใหญ่นะครับผมอ่ะซึ่งตรงนี้เขาก็ประมวลผลมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเน้นไปที่ อาร์ ที เอ นะครับผม ดังนั้นแล้วหากใครอยากหาแนวทางในการฟาร์ม หรือพัฒนา ไอ ดี หรือการเท rune นะครับ ก็สามารถดูเป็นแนวทาง โดยในแนวทางการดู Account Summary ของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น rune เอย Monster ใน Meta เอยหรือว่า stat ของ rune เอยนะครับผม ผมก็มีบอกทุกอย่างไปแล้วครับผมในแนวทางของผมนะครับในไลฟ์ห้องเรียน อาร์ ที เอ แล้วนะครับผมใน อี พี หนึ่ง ซึ่งก็สามารถไปย้อนดูกันได้ครับผมอ่ะอ่ะโดยถ้าสมมติมีแนวทางใหม่ๆนะครับก็สามารถนำมาแบ่งปันหรือแชร์กันได้นะครับผมผมก็เปิดรับทุกความคิดเห็นนะครับ ซึ่งถ้ายกตัวอย่างใน ไอ ดี นี้ก็จะเป็น rune swift ตามเพื่อนอยู่เยอะนะครับผมแล้วก็ artifact ตามเพื่อนอยู่เยอะอาจแนวทางในการฟาร์มก็อาจจะต้องฟาร์ม golem แล้วก็ artifact ซ้ายแต่ artifact ขวานะครับผมโดยที่จะเน้น artifact ซ้ายเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าสกอร์เนี่ยมันตามอยู่เยอะนะครับแล้วก็มอนค่อนข้างขี้โกงนะครับผมแล้วก็มาดูว่าเทมอนให้ตัวหลักเนี่ยตรงตามเป้าไหมนะครับผมอ่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะมีบอกด้วยว่าถ้าเราคูณ speed เสาไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าคูณ speed ใน lead ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มีการบอกด้วยว่าถ้าสมมุติเราจะเรียง speed ในอุดมคติเนี่ยควรจะเรียงเป็นยังไงนะครับผมซึ่งก็สามารถดูจากหน้าเว็บเนี่ยเป็นแนวทางได้นะครับผมในการพัฒนา อาร์ ที เอ ของเรานะครับ ซึ่งในส่วนอื่นๆก็จะมีสถิติบอกอยู่นะครับผมก็สามารถไปลองเล่นกันได้ครับผมสำหรับเว็บ SWRT นะครับผมเดี๋ยวผมก็แปะเว็บไว้ใน description นะครับผมอ่ะโดยทั้งหมดนี้ก็จะสามารถสรุปเป็นแผนภาพง่ายๆ โดยแผนภาพนี้นั่นเองครับผมอ่ะเป็นแผนภาพที่สรุปแล้วก็ใจความทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นั่นเองครับ ซึ่งในส่วนท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ความจริงแล้วผม สามารถอธิบายแค่เราดึง Json File ยังไง แล้วก็เอาไปใช้ในเว็บเว็บ SWRT ยังไงนะครับผมแค่นั้นก็สามารถจบคลิปได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจคอนเซปต์ของการส่งข้อมูลนะครับผมแล้วก็อยากให้เข้าใจด้วยว่า Json File เนี่ยมันมีอยู่เพื่ออะไรนะครับทำไมถึงต้องดึงมันออกมา แล้วก็มันมีประโยชน์ยังไงนะครับผมในสำหรับการติดต่อข้อมูลกับเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็อยากมาให้ทุกคนเห็นภาพว่าเออไอวิธีหรือ solution ที่เราได้มาในคลิปวิดีโอนี้นะครับมันเป็นวิธีง่ายที่สุดแล้วก็เขา simplify มาให้เราแล้วนะครับผมอ่ะซึ่งก็จะเป็นแนวทางที่นำไปพัฒนา ไอ ดี ของเราได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับผมด้วยวิธีการนี้นะครับโอเคครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมหากใครอยากเพิ่มเติมหรือว่าอยากแก้ไขอะไรตรงไหนนะครับก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผมอ่าหรือถ้าสมมติใครสงสัยอะไรก็สามารถมาพูดคุยกันได้ในช่อง Discord หรือว่าทักมาในแฟนเพจ Facebook ของผมก็ได้นะครับผมผมจะยินดีตอบมากๆเลยนะครับผมถ้ามันเป็นเรื่องที่ผมรู้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้พบกันใหม่วันเสาร์นี้นะครับผมสำหรับห้องเรียน RTA อี พี สอง ครับอ่ะจะเป็นยังไงแล้วก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ